สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง April FullDay นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึง โอเค สวัสดีค่ะบอ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะก็คือเมย์คลอดภูผาออกมาแล้ว นิวมองกล้องไหมพยาหันมองกล้องด้วย <laughs> ตอนนี้ก็ภูผาก็ได้1 เดือนกว่าๆแล้วนะคะ เมย์ก็เลยถือโอกาสแบบโอเคไหนๆก็เลี้ยงลูกอยู่ห้องละ เราก็จะมาพูดถึงประสบการณ์การคลอดลูกคนที่2นั่นเอง การคลอดลูกคนที่2มันก็จะมีคนมาถามว่าแบบจริงหรือเปล่าที่มันอย่างนี้ จริงหรือเปล่าที่มันอย่างงู้น จริงหรือเปล่าที่มันอย่างนั้นนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็จะมาแบบคุยถึงเรื่องการคลอดลูกคนที่2แล้วก็คำถามทั้งหลายแหละนะคะ ว่ามันจริงหรือไม่จริงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะไม่ขอเล่าถึงเรื่องการไปคลอดก่อน คลิปนี้ก็อาจจะมีแบบเสียงของไอ้เปียกนี่เข้าไปด้วยนะคะว่านางชอบเบ่งนะดังนั้นนางก็จะมีเสียงอีอะอืออืออะไรก็ว่ากันไปนะทุกคนที่เมย์คลอดเนี่ยนะคะ ก็เป็นการคลอดธรรมชาติเหมือนเดิมนะทุกคน แล้วก็การเจ็บท้องของเมย์อ่ะก็คือรอบนี้มีเจ็บท้องหลอกก่อนวันคลอดจริงประมาณ 2-3 วันนะก็คือเจ็บท้องประมาณ 2-3 ชั่วโมง นับเวลาก็คือแบบถี่ตรงเป๊ะอะไรเงี้ยก็คือสม่ำเสมอ แต่ว่าอยู่ดีๆก็คือหายปวดไปนะคะ ก็เลยเรียกเข้าใจว่าอันนั้นนะคือเจ็บท้องหลอก แล้วทีนี้พอผ่านมาอีก 2-3 วัน ก็ตรงกับวันที่ 4 มกรานะทุกคน เมย์เริ่มเจ็บท้องตั้งแต่ 4-5 ทุ่มนะ แล้วก็ประมาณตี 4 ตี 3 ตี 4 ประมาณเนี้ยเราก็ตัดสินใจไปโรงพยาบาลนะคะ พอไปถึงโรงพยาบาลอ่ะทุกคน เมย์เข้าใจว่าโอเคเราเจ็บสม่ำเสมอละนู่นนั่นนี่ พอพยาบาลเช็คอ่ะปากมดลูกเมย์แบบเปิดยังไม่ถึงเซนเลย แล้วก็ไอตัวกราฟที่แบบท้องเกร็งอ่ะที่เขาวัดกราฟว่าท้องเรามันหดเกร็งมดลูกมันบีบตัวอะไรเงี้ย ก็มีไม่เยอะนะคะ เมย์ก็มีความรู้สึกแบบ เฮ้ยหรือเราจะเจ็บท้องหลอกอีกแล้วคือบ้านเราอ่ะมันอยู่เวียงป่าเป้าใช่ไหม แต่เราอ่ะจะไปคลอดที่เชียงใหม่ มันก็เลยทำให้การเดินทางอ่ะมันมีระยะเวลา เมย์ก็เลยแบบเอ้าไหนๆก็มาถึงเชียงใหม่แล้ว แล้วปากมดลูกฉันคือยังไม่เปิดหรอ ที่พยาบาลเขาบอกเมย์อ่ะคือเขาบอกว่าเมย์เป็นเคสที่ปากมดลูกเปิดช้า ถึงแม้ว่าจะเป็นลูกคนที่2 เพราะว่าเขานับแบบจากประวัติของคนแรกเงี้ยที่แบบกว่าปากมดลูกมันจะเปิดมันแบบมันใช้เวลาเท่าไหร่อะไรยังไงคลอดกี่ชั่วโมง มันก็เลยทำให้ตอนที่ไปถึงโรงพยาบาลต่อให้ปวดท้องอ่ะ มันก็เลยยังเปิดไม่มาก ครับผมลูกพี่กินนมบอ เราจัดการปิดปากเจ้าภูผาเรียบร้อยนะคะ <laughs> อ่ะแล้วก็จะมาเล่ากันต่อ แล้วทีเนี้ยตอนนั้นก็คือแบบกังวลมากว่า ตัวเองอ่ะ จะไม่ได้คลอดภายในวันนั้น อาจจะต้องกลับบ้านอย่างเงี้ยพอพยาบาลบอกว่าให้รอหมอแล้วกันเพราะปากมดลูกมันยังเปิดไม่เยอะ ให้รอฟังว่าคุณหมอเขาจะว่ายังไง หลังจากที่เรารอนะคะ แล้วก็คุณหมอมาคุณหมอก็ทำการตรวจภายในเนาะแล้วเขาก็บอกโอเคมีมูกเลือดนะ แล้วก็ปากมดลูกนิ่มขึ้น มันบางลง แล้วก็มันก็เปิดเพิ่มนะคะ เป็นเซนนิดๆเซนกว่าๆละทุกคนคิดว่ามันเพิ่งเซนกว่าๆคุณหมอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้ยาเร่งคลอดนะคะอะไรเงี้ย ซึ่งเมย์ก็แบบไม่ได้กลัวอะไรยังไงนะ เพราะว่าเร่งคลอดอะเมย์ก็เร่งตั้งแต่ท้องแรกนะคะ ท้องแรกเมย์ก็ให้ยาเร่งคลอดเหมือนกัน ก็เราก็โอเคตามกระบวนการแล้วเราก็เข้าห้องคลอดไปรอคลอดนะคะ ถ้ามีใครสงสัยว่าเออทำไมถึงแบบเลือกยาเร่งคลอดล่ะอะไรเงี้ย มันเป็นเพราะว่า มันหนึ่งคือมันเร็วกว่าเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเมย์เสียค่าแพ็กเกจคลอดอะไป70,000กว่าบาทนะคะ เพราะเมย์คลอดโรงพยาบาลเอกชนใช่ปะแล้วแบบเอาห้องใหญ่ แต่สิ่งที่มันต่างมาของท้องแรกกับท้องสองอะคือ หมออะรอบเนี้ยเขาคิดค่าหมอเอง คือเขาไม่รวมค่าหมอเอาไว้ในแพ็กเกจคลอด ถ้าเราใช้ระยะเวลาของหมออะในการที่แบบมาดูแลเรากว่าเราจะคลอดแล้วเราคลอดอะไรเงี้ยเขานับเป็นรายชั่วโมง ซึ่งเขาคิดเงินเองนะคะ มันก็ทำให้เมย์มีความรู้สึกว่าโอเค มันมี2ทางเลือก ถ้าปากมดลูกยังไม่เปิดเรากลับไปรอบ้าน กับอีกอันหนึ่งก็คือเนี่ยแหละให้ยาเร่งคลอดแล้วก็คลอดซะให้มันจบๆ ซึ่งเมื่อคุณหมอประเมินแล้วเขาก็ประเมินว่าอ้าวมันมีมูกเลือดนะ มันปากมดลูกมันเปิดเพิ่มนิดนึง ปากมดลูกมันนิ่ม เร่งคลอดดีกว่าอะไรเงี้ยเมย์ก็โอเคตามนั้นค่ะหมอ ฮอร์โมนเร่งคลอดเนี่ยมันก็จะเป็นฮอร์โมนที่โดยปกติธรรมชาติเราอ่ะมันสร้างใช่ไหมแต่มันใช้ระยะเวลาแบบค่อยๆสร้างค่อยๆสร้างค่อยๆสร้าง แต่พอเราได้เป็นฮอร์โมนเร่งคลอดที่เป็นการสังเคราะห์ของ ทางการแพทย์เนี้ยมันก็จะทำให้ปวดท้องอ่ะเร็วแล้วก็ถี่ขึ้นแล้วปากมดลูกมันก็จะเปิดเร็วขึ้นดังนั้นมันก็จะปวดมาก สิ่งที่ทำได้ของเราก็คืออดทนนะคะ มันก็จะค่อยๆเปิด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 ไปนะคะ เมย์ได้ยาเร่งคลอดประมาณ 10 โมงกว่ากับ 11 โมง เมย์คลอดภูผาออกมาตอนบ่าย 3:45 นะคะ ซึ่งถือว่าใช้ระยะเวลาสั้นกว่าตอนคลอดของทารามาทีนี้เราก็จะมาพูดถึงคำถามเลยนะคะคำถามยอดฮิตที่เมย์จะเจอบ่อยที่สุดหลังจากที่ท้องแบบท้องคนที่2นี่นะจริงหรือเปล่าที่ท้อง2มันคลอดง่ายกว่าท้องแรกนะคะ ก็คือจะมีคนที่เขาท้องมาก่อน มีลูกคนที่2มาก่อนเนี่ยจะมาพูดตลอดว่าท้อง2นะคลอดง่ายอ่ะคำตอบก็คือจริงค่ะ เพราะว่าตอนที่เมย์เบ่งภูผาเมย์เบ่งครั้งเดียวเราก็ออกเลยนะทุกคน ก็เหตุการณ์มันก็จะเป็นแบบโอเคเราปวดท้องถึงขีดสุดละ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันมีอะไรมาจุกอยู่ที่ข้างล่างและใกล้ๆก้นอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่มดลูกบีบเมย์มีความรู้สึกว่าการเบ่งอ่ะมันช่วยทำให้เจ็บน้อยลงได้ เมย์ก็เลยเบ่งเบ่งเบ่งอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆจนกระทั่งแบบเมย์มีความรู้สึกว่าการปวดอ่ะมันแบบปวดเกือบทุกๆแบบ คือมันถี่มากเมย์คิดว่าน่าจะ หลายครั้งภายใน1นาทีอะไรเงี้ยเมย์ก็เลยบอกอาผิงบอกว่าให้อาผิงไปตามพยาบาลมาเมย์จะคลอดแล้วเมย์จะเบ่งละ อ่ะเขาก็ไปตามพยาบาลมาพยาบาลก็มาดูพยาบาลก็บอกว่า เดี๋ยวพอตัดช่องคลอดนะเดี๋ยวออกมาเลยเราก็แบบ ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้อะไรพยาบาลเขาก็ไปตามหมอมาหมอเขาก็มาถึงหมอเขาก็มาดูเขาบอกเขาอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งเบ่งนะคะซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าสภาพการมันเป็นยังไงเขาก็รีบแต่งตัวใส่ถุงมือนู่นนั่นนี่แล้วเขาก็โอเคเตรียมของมาเอาขาตั้งแบบขาหยั่งขึ้นก็กลายเป็นห้องคลอดใช่ไหมพอเขาแต่งตัวเสร็จแล้วใช่ป่ะเขาก็ฉีดยาชาชึบชึบอย่างที่รู้กันก็คือเราเจ็บท้องมากกว่านะคะดังนั้นเข็มยาชาก็คือทำอะไรจิมิโกะของเราไม่ได้นะคะก็พอเขาฉีดยาชาเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าอ้าวหมอจะตัดแล้วนะแล้วเขาก็ตัดชับพอตัดเช้าเสร็จปุ๊บเขาก็บอกอ้าวคุณแม่รอมดลูกบีบแล้วเบ่งนะคะเราก็รอจังหวะปุ๊บปุ๊บปุ๊บท้องเนี้ยเมย์พยายามมีสตินะก็คือพยายามลืมตาท้องที่แล้วอ่ะเมย์หลับตาจนแบบเส้นเลือดฝอยเมย์แตกใช่ไหมท้องนี้เมย์ก็เลยแบบเจ็บแค่ไหนเมย์ก็พยายามลืมตาตอนเจ็บเมย์ก็พยายามแบบอ่านป้ายในโรงพยาบาลคุยกับผิงให้ผิงเปิดเพลงร้องเพลงอะไรเงี้ยคือพยายามให้ตัวเองมีสติลืมตาให้ได้มากที่สุดพอถึงคราวเบ่งเงี้ยพอมันใช้ระยะเวลาในการรอคลอดไม่นานใช่ป่ะมันก็เลยทำให้เมย์ไม่ค่อยเหนื่อยแล้วพอถึงคราวเบ่งขึ้นมาเมย์ก็เลยแบบยังแบบดูสดชื่นอยู่อะไรเงี้ยดูได้แบบจากหน้าแบบหลังคลอดอะไรเงี้ยก็ได้ของทั้งสองอันก็คือมีแบบตอนของคลอดทาราแล้วก็ตอนของคลอดภูผานะก็คือหน้านี่แบบต่างกันลิบลับเลยอะ แล้วท้องแรกอะเมย์เบ่งลมขึ้นหน้านะคะแต่ท้องสองอะคือเราโปรละเราก็อ่ะหายใจเข้าเก็บคอแล้วก็เบ่งนะคะพอหลังจากที่หมอตัดเมย์เบ่งก็คือออกมาเลยหมอเด็กอะที่เขาแบบว่าเตรียมจะมาตรวจเด็กใช่ป่ะคือโดยปกติเราอย่างน้อยเราต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อยในการเบ่งถูกไหมเขาก็เดินเข้ามาเปิดประตูเข้ามาแล้วเขาก็ปิดประตูเว้ยจังหวะเขาปิดประตูอะคือเมย์อะเบ่งออกมาแล้วเขาก็บอกคุณแม่สุดยอดมากเลยค่ะอย่างเงี้ยอุ๊ หนูอื้อเหรอครับ หนูอื้อไปนะหมาม่าจะเล่าต่อพอเมย์เบ่งออกมาแล้วใช่ป่ะเขายังไม่ดึงออกไม่ดึงตัวออกอะหัวมันยังค้างอยู่แล้วเมย์ก็งงว่าทำไมเขาไม่ดึงออกแต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจเราก็ได้ยินแค่หมอพูดว่าเอ๊ะอะยังไงดีอาผิงก็เลยเล่าให้ฟังว่าสายสะดือมันพันคออยู่ประมาณ3รอบทั้งที่แบบตอนแรกเมย์รู้สึกแบบ feel ว่าเออจริงๆอยากให้ลูกเกิดใกล้ๆวันเกิดของอาผิงก็คืออาผิงไงเขาเกิดวันที่12มกราใช่ปะเมย์ก็อยากให้มันแบบไปอยู่ใกล้ๆกันหน่อยเป็นไปได้ก็คืออยากให้เกิดวันเดียวกันเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าภูผาก็คือมาคลอดเร็วกว่านะคะ ประมาณ38 วีค 4วันอะไรเงี้ยภูผาก็คลอดละถ้าภูผาไม่คลอดในวันนั้นน่ะ เมย์ก็ไม่รู้ว่าเมย์จะโดนจับผ่าหรือเปล่าเพราะว่าใจเราอะคือเราอยากคลอดเองเนาะทุกท้องอะไรเงี้ยแต่ว่าในเคสของเพื่อนเมย์ที่เจอก็คือเด็กสายสะดือพันคอแล้วเบ่งไม่ออกอะไรเงี้ยสุดท้ายต้องไปแบบผ่านะคะก็คือเป็นการเจ็บ2ต่อเมย์ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเครู้สึกดีและที่แบบลูกเลือกวันนั้นก็ไม่รู้ว่าถ้านางอยู่ต่อไป แบบอีกกี่วันอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไงคุณหมอเขาก็มาบอกว่าจริงๆวันนั้นอะวันที่4 มกราเป็นวันดีมีแม่ๆหลายคนอะที่เขามาขอ request ผ่าวันนั้นอะเยอะแต่มีเคสเมย์เคสเดียวที่แบบว่าเป็นเคสคลอดธรรมชาตินี่ก็เลยแบบยิ่งใจชื้นขึ้นมาอีกว่าแบบโอเคลูกชายฉันรู้เรื่องแล้วแหละเราก็เลือกวันมาเกิดของเขาก็โอเคแต่ว่าพอตรวจร่างกายอะไรทุกอย่างออกมาแล้วก็คือปกติปลอดภัยไม่มีปัญหานะคะมาถึงคำถามที่2นะคะจริงหรือไม่ที่มันจะเจ็บน้อยกว่าการคลอดครั้งที่2มันจะเจ็บน้อยกว่าแต่เมย์คิดว่ามันน่าจะเจ็บน้อยกว่าเพราะว่ามันใช้ระยะเวลาในการเจ็บสั้นกว่าพูดแบบนี้ละกันแต่ถ้าเจ็บน้อยกว่าเมย์ว่าสำหรับเมย์ที่เมย์ใช้ยาเร่งคลอดทั้ง1และท้อง2เนาะเมย์คิดว่ามันเจ็บพอๆกันเพียงแต่ว่าต่างกันแค่ระยะเวลาก็คือเนี่ยอย่างทาราใช้ระยะเวลาในการทนเจ็บอะนานกว่าแต่ว่าภูผาก็คือเจ็บไม่นานแล้วมดลูกก็เปิดเร็วอะไรประมาณนี้นะคะคำถามที่3ก็คือเรื่องนมนั่นเองนะคะสำหรับแม่ๆที่เป็นสายเลี้ยงลูกด้วยเต้าเหมือนเมย์นะคะก็จะมีคำถามว่านมมันมาเร็วจริงไหมเพราะว่ามันเคยถูกดูดถูกใช้มาแล้วถูกปะก็คือมันมาเร็วจริงนะคะสมมุติระยะเวลาเท่ากันกับของทาราแต่ของภูผามามากกว่าตอนแบบ1วันทาราอาจจะได้1ซีซีแต่ว่า1วันของภูผาอาจจะได้2ซีซีหรือ3ซีซีอะไรประมาณนี้ก็คือได้เร็วกว่าแล้วก็มากกว่านะคะก็เลยทำให้เมย์สามารถเริ่มสต็อกเก็บสต็อกนมของภูผาได้ไวนะนมสีเหลืองของภูผาเลยได้กินนานกว่าของทารานะคะของทาราเนี่ยเมย์คลอดแล้วก็ ออกโรงพยาบาลมาประมาณวันที่5วันที่6อะไรเงี้ย นมก็เริ่มเป็นสีขาวแล้วนะแต่ของภูผานมเมย์เป็นสีเหลืองที่เป็นแบบพวกนมภูมิคุ้มกันอะไรเงี้ยเป็นอยู่กับเดือนเลยนะถึงจะแบบเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ถือว่าโอเคดีกว่านะคะคำถามถัดไปก็คือเป็นคำถามที่ถามเกี่ยวกับการเลี้ยงนะซึ่งเมย์ได้เลี้ยงมาแล้ว1เดือนกว่านะคะทุกคน การเลี้ยงเด็กแบบท้องแรกกับท้องสองอ่ะมันต่างกันจริงไหมก็คือจริงนะคะท้องแรกเนี่ยมันจะแบบทุลักทุเลอะไรก็มือใหม่หมดใช่ปะถึงแม้ว่าเราจะเป็นวัยรุ่นนอนดึกมาก่อนอะแต่การตื่นที่จะต้องตื่นมาเลี้ยงลูกคนแรกอะมันทำให้เราเพลียมากแต่พอเนี่ยมาเรามาเจอกับลูกคนที่สองอะกลายเป็นว่าเมย์ไม่จำเป็นต้องนอนกลางวันก็ได้บางวันถ้าสมมติว่านางไม่หลับหรืออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเมย์สามารถแบบอยู่ดูได้ไม่จำเป็นต้องนอนกลางวันแต่ถ้าเป็นไม่ได้นอนพักเยอะๆนมมันก็จะมาเยอะกว่านะทุกคนเมย์ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคท้องสองอ่ะเรารับมือง่ายกว่าแล้วก็การเลี้ยงอ่ะไม่เหนื่อยเท่าสภาพจิตใจของเมย์เนี่ยของการเลี้ยงท้องสองอ่ะก็คือดีกว่าท้องแรกท้องแรกคือแบบนอยเมื่อไหร่แฟนจะกลับบ้านมาช่วยอาผิงเมื่อไหร่จะกลับบ้านมาช่วยอุ้มมาช่วยดูแบบล้าแบบหัวไหล่ ลูกร้องไห้ก็แบบนอยจะแบบร้องไห้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันแบบโอ้โหมันสวิงมากหลังคลอดท้องแรกนะแต่ว่าท้องแรกเมย์ก็พยายามแบบมองมุมบวกแบบสุดๆละอะไรอย่างเงี้ย จนแบบผ่านช่วงเวลาแบบเด็กอ่อนไปได้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ขอบคุณอาผิงด้วยที่แบบว่าเขา พยายามที่จะแบบกลับมาช่วยนะกลับบ้านเร็วอะไรเงี้ยมาช่วยเราดูลูกนะคะเพราะว่าที่ฉันขู่เอาไว้ค่ะว่าถ้าสมมติว่าไม่ช่วยเลี้ยงก็ไม่ต้องมีแล้วคนต่อไป <laughs> นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงมีคนที่สองนะก็คือนางช่วยเลี้ยงโอเคนางแบบ support เต็มที่ เราก็เลยแบบโอเคคนที่สองมาเงี้ย <laughs> ซึ่งคนที่สองเนี้ยอาผิงก็ค่อนข้างยุ่งกว่าปีที่แล้วนะเพราะว่าช่วงโควิดมันยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าพอช่วงเนี้ยทัวร์มันเริ่มเข้าใช่ไหมเราทำโรงงานแปรรูปแล้วเราก็ส่งออกแล้วก็มีร้านขายของอะไรเงี้ยของฝากมันก็เลยทำให้เขาจะยุ่งมากกว่าปกตินะคะมากกว่าท้องที่แล้วมันก็ทำให้เมย์แบบโอเคพอสภาพจิตใจท้องสองเรามันปรับตัวได้ง่ายขึ้นเราไม่ได้เหนื่อยง่ายเหมือนตอนท้องแรก เหมือนแบบเรามีความเป็นแม่มาแล้วอะรอบนึงอะไรเงี้ยรอบนี้มันจะแบบต่างกันตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคเราก็ไม่จำเป็นต้องรอเขาก็คือถ้ามีเมื่อยมีก็วาง <laughs> หมอนหลุมถ้านางอีอะจะร้องอะไรเงี้ยเราก็อุ้มอะไรประมาณนั้นนะคะส่วนท้องแรกเนี่ยที่เมย์พึ่งผิงค่อนข้างเยอะมันเป็นเพราะว่าพอเราเป็นมือใหม่ใช่ป่ะเราทำอะไรมันก็จะไม่ค่อยมีประสบการณ์เมย์ข้อมือเคล็ดจากการที่แบบเรานวดนมอะเนี่ยเราใช้ข้อมืออย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบท่าปกติของการใช้ข้อมือไงเนี่ยอย่างเงี้ยค้างไว้หลายๆชั่วโมงแล้วแบบทุกวันแบบนานหลายเดือนเงี้ยมันทำให้เมย์ข้อมือเคล็ดนะคะเมย์ก็เลยทำให้อาบน้ำลูกอะไม่ได้เพราะว่าข้อมือไม่มีแรงนะแล้วก็เจ็บอะไรเงี้ยข้างที่ถนัดด้วยนะข้างขวาผิงก็เลยต้องแบบมาคอยช่วยอาบน้ำทารานะคะแต่ว่าพอเป็นท้องเนี้ยเราก็มีประสบการณ์ทุกอย่างละ เราก็เลยโอเคไม่เจอเหตุการณ์ข้อมือเคล็ดแล้วนะคะทุกอย่างมาแบบโฟลว์มากท้องเนี้ยไม่ว่าจะเรื่องการคลอดเรื่องการฟื้นตัวเรื่องการอยู่เดือนเพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวใช่ปะมันก็จะแบบอากาศดีกว่าแล้วก็อาบน้ำให้ลูกแล้วก็ทำเองได้อะไรเงี้ยเรื่องนมมาเร็วก็ไม่ต้องเครียดลูกมีกินอะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันโฟลว์มันแบบมันดีไปหมดนะคะท้องนี้สภาพจิตใจเราก็เลยค่อนข้างที่จะแบบดีกว่าท้องแรกนะทุกคนทีนี้เราพูดถึงเรื่องการเลี้ยงเด็กด้วยกัน2คนนะคะก็คือทาราเนี่ยยังไม่ถือว่ารู้เรื่องแล้วก็ยังไม่ถึงขั้นแบบว่าไม่รู้เรื่องนะคือทารามันอยู่ก้ำกึ่งเพราะว่านางจะ2ขวบแล้วนะคะตอนนี้ก็คือมีเหตุมีผลต่อรองกันง่ายขึ้นแต่ว่าก็ยังมีบางช่วงที่งอแงแต่ว่าพอมีน้องทาราก็โอเคเข้าใจเพราะว่านางอะช่วงก่อนที่จะคลอดอะเมย์ก็มีการแบบเอาตุ๊กตาเบบีอะให้นางแล้วนางก็โอเคเข้าใจว่าเนี่ยคือตุ๊กตาเบบีเหมือนกันเป็นเบบีเหมือนกันอะไรเงี้ยนางก็รักน้องอะไรเงี้ยก็จะชอบเอาหน้าไปจิ้มน้องหอมแก้มน้องบ้างอะไรเงี้ยน้องรักน้องห่วงน้องห่วงน้องมากใครที่แบบว่าไม่สนิทใจคือนางไม่สนิทด้วยอะไรเงี้ยนางก็จะไม่ให้เข้าใกล้น้องนะนางจะลากน้องหนีหรือจะดันคนคนนั้นออกส่วนการแบบน้อยใจที่แบบพ่อแม่แบบรักน้องมากกว่าหรืออะไรเงี้ยยังไม่เจอในวัยของทารานะคะคุณหมอบอกว่า2ขวบกว่าไปอ่ะเขาถึงจะเริ่มคิดแบบนี้ถ้าเขามีน้องช่วง2ขวบกว่าแต่ทาราคือมีน้องก่อนที่จะ2ขวบนะคะนั่นก็เลยทำให้เขายังคิดเรื่องนี้ไม่ได้เขาก็จะเคยชินกับการมีน้องไปแล้วนะคะแต่ว่าถ้าทาราจะงอแงเรื่องที่ว่านางอ่ะจะนอนก็คือจะมีแค่ตอนกลางคืนบางคืนก็คือนางจะนอนหมาม้าติดให้นมอยู่เขาก็จะอยากให้หมาม้าอุ้มหรือว่าถ้าสมมติว่าโอเคเล่นกับหมาม้าแต่เขาง่วงนอนละ เขาเห็นป๊าป๊าอุ้มน้องอยู่เขาก็จะให้ไปขอป๊าป๊าอุ้มอะไรประมาณนี้ก็จะมีแค่งอแงแค่นั้นนะคะแต่ว่าอย่างอื่นก็คือไม่มีแล้วช่วงกลางวันอะเมย์ก็โอเคโชคดีตรงที่เมย์มีพี่เลี้ยงเนาะช่วงกลางวันก็ทาราก็จะอยู่กับพี่เลี้ยงซะส่วนใหญ่นะคะก็จะไม่ค่อยแบบว่าได้มาแบบ แข่งแย่งหมาม้ากันอะไรเงี้ยดังนั้นเมย์ก็เลยคิดว่าทาราน่ะจะเข้าใจจุดๆนี้บวกกับที่บ้านเราอ่ะมีเด็กอีก2คนนะคะเป็นลูกของพี่สาวผิงเขาก็น่าจะชินกับการที่แบบโอเคในบ้านมีเพื่อนเล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยดังนั้นการที่มีเด็กเพิ่มมาอีกคนก็คงไม่ได้แบบเป็นเรื่องหนักหนาอะไรกับสภาพจิตใจของทารานะคะเอาล่ะเมย์คิดว่านี่ก็คือทั้งหมดและของประสบการณ์การคลอดลูกครั้งที่2แล้วก็แบบคร่าวๆนะคะกับคำถามที่แบบหลายๆคนถามมาเมย์คิดว่าเมย์ก็น่าจะจ้าเมย์ก็น่าจะครอบคลุมพอสมควรละไอตัวนี้เหมือนจะกินนมอีกแล้วคือนางกินจุมากจริงๆยังไงก็ถ้าใครอยากให้คุยหัวข้อไหนหรือว่าอยากให้เมย์แชร์เรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้ข้างล่างเลยนะคะหรือว่าจะเข้าไปคุยกับเมย์หรือปรึกษาอะไรก็ได้ใน IG ก็ได้นะคะสามารถทักเข้ามาได้เลยนะช่วงนี้ก็อาจจะวุ่นๆหน่อยนะคะอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปใหม่อะไรยังไงเพราะว่าเลี้ยงลูกแบบ baby นะเลี้ยงคนเดียวบางทีก็อารมณ์แบบสวิงมาฮอร์โมนก็ขี้เกียจตัดคลิปดองคลิปอะไรก็ว่ากันไปนะคะแต่ยังไงก็จะมาคอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะโอเคเดี๋ยวเอาไอ้เจ้าตัวนี้ไปกินนมละบอกสิโฮมจะไปกินนมละครับ บอกสิหรือเขาจะไปอาบน้ำ หรือเขาจะไปอาบน้ำ bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ไหม bye bye ไหม bye bye <laughs> bye bye นะคะ bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ เอา bye bye
ตอนนี้ หมอมาเช็คดูหมอก็บอกว่าโอเคมันมีมูกเลือด ออกมาเนาะจากตอนที่เมื่อเช้าที่พยาบาลเขาเช็คภายในให้หมอก็เลยว่าให้กระตุ้นคลอดแล้วก็รอคลอดเลยเพราะว่าปากมดลูกตอนนี้ก็คือมันบางมากแล้ว ประมาณ 50% ตอนนี้ก็เลยรอ สวนตูด แล้วก็ลงไปห้องรอคลอดให้ยากระตุ้นคลอด
หนึ่งสองสามหายใจกันเบ่งค่ะเบ่งลงมา เบ่งไปตรงนี้หมดเลยอ่ะเบ่งลงมาข้างล่างจ้ะ เบ่งเหมือนเบ่งอึค่ะ
ปกติไม่ค่อยได้เบ่ง ปวดก็ไป
สอนวิธีใหม่เร็ว วิธีนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวเวลาจะขอไปทดลองท้องก่อน
จะแปดอยู่แล้ว
这是哪个？哪个微微是吗？
โอ้โห เวยเวยจะหลับแล้วเห็นไหม
微微吗？是吗？
เวยเวยจะหลับแล้ว
叫什么？这个叫什么？微微啊，是是微微。
เวยเวยโอ้ เจทาราหลับไปแล้วนะคะ มาม่าก็ปั๊มนม อ่ะกรอบ
Or mobile.